สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมมาอีกแล้วนะครับ ผมสำหรับโครงการสนับสนุนสินเชื่อฉุกเฉินของธกสนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอบที่สองนะครับสำหรับคนที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า และลอกใหม่นะครับ เป็นการปล่อยเงินกู้ฉุกเฉินนะครับ ให้กับประชาชนทั่วไปสามารถกู้เงินนะครับ จากธกสได้นะครับ โอ้โห ดอกเบี้ยแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเอง ไม่ต้องมีคนค้ำซะด้วยนะครับ ผมรายละเอียดเป็นยังไงไปดูกันนะครับผมสินเชื่อฉุกเฉิน หนึ่งหมื่น บาทจากธกสนะครับ เป็นการขอยื่นกู้ได้แล้ววันนี้นะครับ พร้อมกับการพักหนี้เกษตรกร สถาบันการเกษตรและโครงการแก้หนี้นอกระบบอีกหนึ่งปี บนพื้นที่เสี่ยงภัยจากไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับผม ซึ่งนะครับโครงการที่เปิดให้นี้เป็นโครงการที่เปิดระลอกใหม่นะครับ โดยเปิดให้ผู้สนใจสินเชื่อนะครับ ยื่นกู้เงิน หนึ่งหมื่น บาท สามารถยื่นกู้ได้แล้วในวันนี้นะครับผม โดยนะครับสำหรับมาตรการช่วยเหลือของธกสเนี่ยจะให้ลูกค้าที่อยู่ในจังหวัดที่พื้นที่เสี่ยงสูง และลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ประกอบไปด้วยนะครับ มีการพักชำระเงิน ต้นนะครับ พักชำระ หนี้เงินต้นให้แก่ผู้ประกอบการสถาบันเกษตรนะครับ โครงการพักชำระชำระหนี้เงินต้นให้แก่ลูกค้าที่กู้เงินนะครับผม นะครับ เป็นโครงการที่สนับสนุนให้ปล่อยสินเชื่อนะครับ มีการปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ย หก เดือนแรกนะครับ ดอกเบี้ยคงที่อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันอะไรเลยนะครับ คุณสมบัติของผู้ที่จะยื่นขอนะครับ ก็จะเป็นเกษตรกรและครอบครัวของเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบนะครับ วงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หลักทรัพย์ค้ำประกันไม่มีนะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำประกันนะครับ อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเท่านั้นนะครับ ระยะเวลาขอสินเชื่อนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนกว่าจะเต็มวงเงิน สองหมื่น ล้านบาทนะครับผม นี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ